ต้นเดือนนี้ทุกคนนะมีหลายแอปมากนะครับ จัดกิจกรรมนะครับ นี่ก็เป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ จัดกิจกรรมเหมือนกันนะครับ เงินรางวัลรวมจะอยู่ที่ 500 ดอลลาร์ทุกคนนะโอ้โห เยอะมากทุกคน ก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc วันนี้นะครับอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Novelah นะครับแอป Novelah ทุกคนตอนนี้จัดกิจกรรมนะครับ เชิญเพื่อนทุกคนนะ กิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ ก็กิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้น สิ้นสุดวันที่อีก 10 วันทุกคนนะ อีก 10 วันนะครับ วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันทุกคนเนาะก็มากดที่กฎของเขานะครับ กิจกรรมนี้จะแจกนะครับทั้งหมด 50 อันดับแรกนะครับ ก็คือ 50 ท่านที่จะได้รับรางวัล อันดับที่ 1 120 ดอลลาร์เลยทีเดียวทุกคนนะ ประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 บาททุกคนนะ 3,000 กว่าบาทเกือบ 4,000 บาทเนาะ อันดับ 2 นะครับ 70 ดอลลาร์ อันดับ 3 55 ดอลลาร์ทุกคนนะ ก็จนถึงอันดับที่ 50 นะครับ ซึ่งรางวัลนี้จะไม่ขัดแย้งกับคะแนนที่เราเชิญเพื่อนอยู่แล้วทุกคนนะ อีก 108,000 แต้มนะครับ ต่อการเชิญเพื่อน 1 ท่านนะครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นวันที่ 4 เดือนกรกฎาคมเดือนพฤศจิกายนทุกคนนะ 2025 เวลา 5 ทุ่ม แล้วก็สิ้นสุดวันที่ 16 เดือน พฤศจิกายนนะครับ เวลา 4 ทุ่ม 59 นาทีนะ แล้วก็ในช่วงระยะเวลานี้เพื่อนใหม่ที่ได้รับการเชิญแต่ละคนที่ได้รับรางวัลแต้มจากการอ่าน จะถือเป็นเพื่อนที่ถูกต้อง หมายความว่าคนที่เราเชิญนะครับ ต้องไปอ่านนิยายด้วย ถ้าเขาไม่ได้อ่านก็จะไม่นับว่าเป็นคนที่เราเชิญเข้ามานะครับ การกระจายรางวัลนะครับ หลังจากกิจกรรมสิ้นสุดลงแพลตฟอร์มจะแจกจ่ายรางวัลให้กับ 50 บัญชี ที่อยู่ด้านบนสุดของอันดับการเชิญนะครับ ตามด้วยอันดับสุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ช่องทางการเชิญเพื่อนนะครับ ก็มีหลายช่องทางเลยนะ ตอนนี้เราก็ดูก่อนว่าเราจะทำการเชิญเพื่อนยังไง ให้เรากดที่คำว่าเมนูคำเชิญนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยให้เพื่อนๆกดที่คลิกเพื่อส่งคำเชิญนะครับ จากนั้นจะมีข้อความภายในนี้ทุกคนนะประกอบไปด้วยลิงก์การเชิญของเราด้วย ให้เรากดคัดลอกเนื้อหา แล้วก็กดยืนยัน แล้วก็ไปทำการตลาดนะครับผมนะจะไปสร้างโพสต์ก่อนก็ได้นะครับผมอย่างเช่นเราจะไปใช้ AI นะครับ Gemini ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะก็นะครับเราก็ไปที่ Gemini กันก่อนเลยนะครับ โอเคทุกคนนะพอเรามาที่ Gemini แล้วนะครับ เราก็ให้ Gemini นะครับช่วยเราเนาะช่วย สร้าง โพสต์โอเคโพสต์ เชิญเพื่อนนะครับ ดาวน์โหลด ใช้งานแอป หาเงินฟรี ชื่อว่า Novelah นะครับ อันนี้เราก็แปะของเรานะช่วยปรับแต่ง หน่อย นี่ทุกคนนะก็แล้วก็แบบปั๊บโอเค จากนั้นก็ Gemini นะจะทำการอ่านแล้วก็นี่ทุกคนนะ ก็เป็นโอเคเลยค่ะจากข้อมูลที่ค้นหาในเวลาเป็นแอปพลิเคชันที่ให้ผู้ใช้อ่านนิยายฟรีแล้วก็สามารถ สะสมแต้มเพื่อแลกเป็นเงินสดได้ด้วยทำให้โพสต์เชิญชวนน่าสนใจยิ่งขึ้นไปค่ะ นี่คือตัวเลือกในการปรับแต่งโพสต์เชิญชวนให้ดูน่าสนใจเพื่อดึงดูดเพื่อนๆมากขึ้นนะครับนี่ทุกคนนะ ก็ในหัวข้อนะแล้วก็เป็นหัวข้อคือเปลี่ยนเวลาว่างให้เป็นเงิน แค่อ่านนิยายก็ได้ค่าขนมนะครับเนื้อหาให้เพื่อนๆใครชอบอ่านนิยายบ้างอ่านแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ยกมือขึ้นเนาะมีแอปเจ๋งๆที่ทำให้อ่านนิยายได้ฟรีแถมยังทำเงินได้จริงด้วยนะ แอปนี้ชื่อว่า Novelah แค่อ่านนิยายดูวิดีโอทำภารกิจ ง่ายๆก็ได้นะครับสะสมแต้มเอาไว้แลกเป็นเงินสดเข้า TrueMoney Wallet ได้เลย รีบโหลดแอปเลยใช้รหัสของเรา 2251823 ตอนสมัคร เพื่อรับโบนัส30,000แต้มไปเริ่มต้นทันทีพลาดไม่ได้แล้วทุกคนแล้วก็จะมีลิงก์นะครับแล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนนะ เราสามารถที่จะนำโพสต์นี้นะครับแล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Canva นะครับแล้วก็ให้เราไป Copy ไปให้เราไปแคปหน้าจอนะในส่วนของ นิยายนะฮะเหมือนนี้เราก็แคปหน้าจอไปนะครับเป็นนิยายใช่ไหมแล้วก็ให้เราแคปหน้าจอตรงรหัสผ่านของรหัสเชิญของเพื่อนของเราให้เขามากอดที่รหัสเชิญตรงนี้ทุกคนนะก็ เป็นตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เขาใส่รหัสเชิญของเรานะครับตรงนี้เนาะแล้วก็อีกหน้าหนึ่งคือหน้าของการถอนเงินนะครับ ซึ่งหน้าของการถอนเงินนั้นก็คือให้เขาดูนะว่ามันสามารถถอนเงินได้เท่าไหร่บ้างก็100บาท200บาทแล้วก็400บาทแล้วก็ หน้าประวัติการถอนเงินถ้าเราเคยถอนเงินนะครับ ซึ่งหน้านี้นะถ้าใครเคยถอนก็ดีเลยนะจะมีประวัติของเราด้วยเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ไปที่เข้าแอป Canva แล้วก็ไปทำภาพหรือจะใช้แอปอื่นก็ได้นะครับจากนั้นก็มาที่โซเชียลนะผมแนะนำเป็น Lemon Edge ก่อนนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ให้เรานะไปสมัครเปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับของผมก็คือเป็นอันนี้เนาะแล้วก็ให้เรากดนะคือโพสต์ตอนนี้นะกดเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกนำรูปภาพนะของเราได้เลยนะ อันนี้คือเป็นรูปภาพนะที่เราได้แคปจอเมื่อกี้คืออันไหนเอ่ย อันนี้ทุกคนนะ1 2 3 4เมื่อกี้นะครับผมนะก็ให้เราใส่ไปได้เลยนะครับตรงนี้เนาะแต่ว่าแนะนำให้เราไปปรับแต่งก่อนนะรูปภาพนะอันนี้คือผมไม่ได้ปรับแต่งเลยเนาะผมแค่ยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็กด ถัดไปนะครับอันนี้เป็นภาพปกติก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นภาพถัดไปก็ได้ผมเลือกเป็นภาพถัดไปแล้วกันตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับนิยายใช่ไหมเป็นนิยายทุกคนนะก็มันจะมีให้เราเลือกด้วยทุกคนมันมีทาง section ให้เราเลือกด้วยตรงนี้ผมก็กดถูกแล้วกัน แล้วก็ถ้าเราจะใส่นะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ก็เลือกสติกเกอร์ได้เลยตรงนี้ทุกคนนะ มีสติกเกอร์อะไรให้เรา ดูบ้างทุกคน มีสติกเกอร์ลูกศรหรือเปล่ามีทุกคนนะ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเป็นสีขาว ตรงนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์สีขาวนะ มันมองไม่เห็นทุกคน นี่ทุกคนนะ ถ้าว่ามันปรับแต่งได้เป็นสีอื่นก็จะดีเหมือนกันทุกคนนะ แต่ว่าเป็นสีขาวอันนี้ทุกคนนะ เราก็ เอาออกก็ได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวผมขอเอาออกก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มีข้อความนะ สามารถที่จะอันนี้ได้เนาะ ก็ใส่หัวข้อไปได้เลยตรงนี้ทุกคนนะ ผมขออนุญาตเนาะ ใส่หัวข้อ อ่านนิยายได้เงินนะครับ ก็เมื่อกี้นะเราไปที่ Gemini ใช่ไหม แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้คือผมสอนสดเลยนะ เพื่อนๆสามารถที่ทำตามได้เลยทุกคน นี่ทุกคนนะ ก็คัดลอกไปเลยนะครับ แล้วก็ ไปที่แอปเมื่อกี้คือแอป Lemon Edge นะ แล้วก็ใส่เลยนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ ปั๊บเลย แล้วก็เอาสไตล์ไหนเอ่ย มันมีให้เราเลือกเยอะมากทุกคนไอเดียรายได้เสริมตรงนี้ก็ได้เนาะ นี่ทุกคนนะ แล้วก็ โอ้ มันยาวเกินไปทุกคนตรงนี้นะครับ แล้วก็ โอ้ย มันยาวทุกคน ต้องปรับแต่งหน่อยทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตปรับแต่งหน่อยนะครับผม ตรงนี้นะครับก็ เปลี่ยนเวลาว่างนะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันทุกคนนะ นี่ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะ แล้วก็ กดถูก แล้วก็กดถัดไปทุกคน อันนี้ก็ปรับแต่งได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ใส่รหัสเชิญนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวผมขอเอาอันไหนเอ่ย หัวใจก็ได้ใช่ไหมเอาหัวใจแล้วกันทุกคน นี่ทุกคนนะ ก็เป็นในส่วนของใส่รหัสเชิญเนาะ แล้วก็ให้เราใส่ข้อความไป รหัสเชิญของเราคืออะไร ก็ไปเอานะครับ ในส่วนของรหัสเชิญของเรานะครับ เดี๋ยวผมเอาแป๊บนึง ตรงนี้ ปั๊บ ใส่รหัสเชิญไปเลยเนาะ ใส่รหัสเชิญ แล้วก็ ใส่รหัสเชิญ อันนี้ก็ทำตามผมเลยนะ รับไป 30,000 คะแนน โอเคนะ ตอนนี้ก็ให้เราเลือก ได้เลยนะว่าจะเอาเอฟเฟกต์ไหนนะครับผม เป็นแท็ก basic สีสัน เดี๋ยวผมหาแป๊บนึง โอ้ มันมีเยอะมากทุกคนตรงนี้นะ เอฟเฟกต์ เอาเป็นเอฟเฟกต์ก็ได้ทุกคนนะ เอาเป็นเอฟเฟกต์อันนี้แล้วกันโอเคทุกคนผมใส่อันนี้แล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็กด อันนี้ต่อนะครับอันนี้ก็มันสามารถที่จะ ตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่ทุกคนนะ ปั๊บก็เป็น ในส่วนของ ช่องทางถอนเงินนะครับ เมนูถอนเงิน โอเคแล้วก็เลือกฟอนต์นะครับก็ได้เหมือนกันผมไม่เอาละฟอนต์นี้แหละ เดี๋ยวค่อยปรับแต่งใหม่นะเดี๋ยวอันนี้คือทำให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับผม ก็เป็นสีแดงๆเลยนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ป๊าดนี่ทุกคนประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนี่ทุกคนคือหลักฐานการถอนเงินของเรานะ ก็ล่าสุดอันนี้เลยนะของผมนะครับ ปั้งแล้วก็เอาเป็นตรงนี้ หลักฐานถอนเงิน นี่ทุกคนแค่นี้ก็พอแล้วทุกคนนะแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ให้มันหน่อยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเงินก็เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันทุกคน ไม่โอเคโอเคสีเขียวก็ได้สีฟ้าก็ได้ทุกคนทำนี้เลยเนาะ หลักฐานถอนเงินทุกคนปั๊บ นี่ทุกคนนะก็แค่นี้ทุกคนนะปั๊บเลย ก็จากนั้นนะครับเราก็กดถัดไปต่อนะครับ แต่ว่าผมจะเอาหน้านี้ก่อนนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับผมนะทีนี้ อันนี้คือเป็นหัวข้อของเรานะคือเปลี่ยนเวลาว่างให้เป็นเงินแค่อ่านนิยายก็ได้เงินนะแล้วก็ให้เราใส่นะครับในส่วนของตรงนี้คือคำอธิบายนะครับ ตรงนี้ก็คือของเราก็คือจะมีอยู่นะครับเมื่อกี้เนาะอยู่ที่ ตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็เอา เนื้อหาตรงนี้ทุกคนให้เพื่อนๆตรงนี้ทุกคน ป๊าด แต่ว่าลิงก์ดาวน์โหลดไม่มันไม่สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะตรงนี้นะ ผมก็จะเอาแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ มัน Copy ได้ไหม โอเค Copy ได้ทุกคนแล้วก็ไปที่แอปเมื่อกี้เลย แล้วก็ใส่นะครับผมตรงนี้นะ ปั๊บนี่ทุกคน แล้วก็อย่าลืมเอาแฮชแท็กของเราด้วยนะครับผม อันนี้ทุกคนนะเป็นแฮชแท็กที่เขาสร้างไว้เมื่อกี้ให้กับเรา ปั๊บแล้วก็จากนั้น ใช้แท็กให้กับเขาหน่อยโอเคมีอะไรอีกที่เขาให้เรามา อันนี้คือตัวเลือกที่2นะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำเป็นโพสต์ใหม่นะเราสามารถที่ไปโพสต์ได้หลายๆครั้งทุกคนตรงนี้นะครับผม ปั๊บนี่ก็อันนี้ก็อันนี้ปั๊บเลยโอเคเรียบร้อยทุกคนนะตรงนี้ก็ ตัวเลือกเพิ่มเติมแชร์ไป TikTok ไม่แชร์ไปเนาะ ดาวน์โหลดทั้งหมดโอเคดาวน์โหลดรูปทั้งหมด ไม่ดาวน์โหลดทีนะ แล้วก็โพสต์ได้เลยทุกคนนะดูตัวอย่างได้ก่อนนะครับนี่คือตัวอย่างเนาะ จะออกมาประมาณนี้ทุกคนนะ เปลี่ยนเวลาว่างให้เป็นเงินแค่อ่านนิยายก็ได้เงินทุกคนก็คือประมาณนี้เลย โอเค ผมพอใจแล้วนะในส่วนของอันนี้แล้วก็ผมก็จะกดโพสต์เลยนะครับ แค่นี้เราก็โพสต์ได้แล้วทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นโพสต์แรกของผมนะครับ ในส่วนของเพิ่มการมองเห็น โอเค ไม่ต้องอีก นี่ทุกคนนะ ก็เป็นโพสต์แรกของผมตรงนี้นะ ก็จะมีว่าใครดูบ้างแล้วก็ใครกดหัวใจบ้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แก้ไขโปรไฟล์ก็สามารถมาแก้ไขได้เผื่อมันสามารถที่จะใส่ลิงก์ได้นะ เราก็ใส่ลิงก์ที่เป็นเรียนลิงก์รวบรวมลิงก์ทั้งหมดนะครับ ผมนะหาเว็บที่รวบรวมลิงก์นะ ก็เราจะได้มีหลายๆลิงก์แทรกเข้าไปนะครับ ผมนะก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะในส่วนของการทำ referral นะครับ ผมนะถ้าหากว่าใครสนใจนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับ สามารถที่ไปดาวน์โหลดแล้วก็เล่นกันได้เลยนะ แอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการอ่านนิยายสะสมคะแนนนะครับ สะสมไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็พอถึงขั้นต่ำแล้วก็นำไปถอนเงินนะครับ ผมนะก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันทุกคนนะครับ ก็มาแจ้งข่าวนะ ตอนนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไปลุยเหมือนกับผมนั่นเองนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ